สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ ไอ ที e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาตอบคำถามนะคะ ได้มีคำถามเข้ามาสอบถามนะคะว่า ตอนนี้เป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ต้องไปทำงานเป็นลูกจ้างเปลี่ยนมาเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ต้องลาออกจากมาตรา สี่สิบ ไหมใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำนะคะว่าจะต้องทำอย่างไรสำหรับกรณีนี้นะคะ จากคำถามนะคะ อันนี้เป็นการ copy คำถามมานะคะ ซึ่งเราก็ได้หาคำตอบนะคะ และก็สอบถามไปสำนักงานประกันสังคมให้นะคะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะกลับเข้าทำงานเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เราจะใช้สิทธิ์ทั้งสองสิทธิ์พร้อมกันไม่ได้ เราต้องใช้สิทธิ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนั้นเมื่อเรากลับไปเป็นลูกจ้าง เราก็ต้องใช้สิทธิ์ในการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ทีนี้เราจะต้องลาออกจากมาตรา สี่สิบ ไหมนะคะ จะลาออกหรือไม่ลาออกก็ได้นะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เพราะผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ก็ถ้าเกิดจะไม่ลาออกก็ยังคงเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ถ้าเราออกจากมาตรา สามสิบสาม แล้วเราไปส่งต่อนะคะ เพราะผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะไม่ได้ตัดสิทธิ์หากเราไม่ได้ไปติดต่อลาออก และก็จะไม่ได้เสียสิทธิ์ในส่วนของกรณีเงินบำเหน็จเมื่ออายุครบ หกสิบ ปีไม่ว่าจะลาออกหรือไม่ลาออกนะคะ พอครบ หกสิบ ก็ไปติดต่อขอรับที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านนะคะ และกรณีลาออกกับไม่ลาออกต่างกันอย่างไร ถ้าในกรณีลาออกนะคะ เราไปลาออกเรียบร้อยนะคะ ต่อมาถ้าเราต้องการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เราต้องไปที่จุดบริการใหม่เพื่อสมัคร และที่สำคัญต้องอายุไม่เกิน หกสิบห้า ปีถึงสมัคร เพื่อใช้สิทธิ์ในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ได้ ส่วนกรณีไม่ลาออกนะคะ เราก็คงสถานะไว้ ต่อมาเมื่อออกจากงานนะคะ เราก็สามารถส่งเงินสมทบต่อได้เลยนะคะ เพื่อจะใช้สิทธิประโยชน์ต่างๆของการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ซึ่งผู้ประกันตนก็ต้องเลือกเองนะคะ ว่าจะลาออกหรือไม่ลาออกนะคะสำหรับกรณีนี้ถามว่าถ้าเกิดลาออกต้องเตรียมเอกสารอะไรนะคะ การลาออกนะคะ เอกสารที่จะต้องลาออกของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ก็จะมีแบบแจ้งความจำนงไม่ประสงค์เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ นะคะ สปส หนึ่ง สี่ศูนย์ ทับสอง นะคะ และก็สำเนาบัตรประชาชน เดี๋ยววันนี้จะแนะนำการดาวน์โหลดเอกสารนะคะ ถ้าไปที่สำนักงานประกันสังคมก็จะมีเอกสารให้ แต่ใครสะดวกที่จะไปยื่นหรือฝากใครไปยื่นหรือส่งไปทางจดหมาย เดี๋ยววันนี้แนะนำการดาวน์โหลดเอกสารนะคะ ว่าดาวน์โหลดที่ไหน อันดับแรกนะคะให้เราเข้าเว็บไซต์ของประกันสังคมหน้าประมาณนี้นะคะ แล้วเข้าไปที่ดาวน์โหลดเมนูตรงนี้นะคะดาวน์โหลดให้เลือกมาที่แบบฟอร์มของกองทุนประกันสังคมนะคะบรรทัดที่สอง พอขึ้นหน้าต่างประมาณนี้ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างที่หน้าที่สองนะคะตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่บรรทัดแรกเลยนะคะแบบแจ้งความจำนงไม่ประสงค์เป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เราก็ปริ้นเอกสารแล้วก็แนบสำเนาบัตรประชาชนไปยื่นที่สำนักงานประกันสังคมนะคะเราก็จะสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนของมาตรา สี่สิบ สำหรับท่านที่ต้องการลาออกแต่ไม่ลาออกคงสถานะไว้ก็ได้เมื่อเราอายุครบ ห้าสิบห้า รับบำเหน็จหรือบำนาญจากประกันสังคมกรณีมาตรา สามสาม สามเก้า แล้วเราก็จะส่งต่อมาตรา สี่สิบ โดยไม่ต้องไปสมัครที่จุดบริการอีกเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะแนะนำเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ